ครับวันนี้ทำไปเล่าไปกับณัฐกิจนะครับ นำคุณครูทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงหรือว่า หนึ่งร้อยสิบสาม โรงเรียนกับ สอง สาขานะครับ เข้ามาดูในมุมมองของเขตพื้นที่นะครับ ว่าเราติดตามงานท่านในส่วนของ ไอ ที เอ ออนไลน์อย่างไรนะครับ ตรงนี้เข้ามาดูในโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งละ วัดนาประดู่นะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟล์ต่างๆสำหรับที่เราจะส่งให้โรงเรียนนะ อันนี้คือ อี ไอ ที เตรียมอยู่เตรียมอยู่ อี ไอ ที วงเล็บหนึ่งนะครับ เตรียมอยู่ ส่วนที่ส่งไปแล้วคือ ไอ ไอ ที นะครับ ก็เข้ามาดูว่ามีการตอบกลับแล้วยังนะครับ เราสามารถดูได้จากเขตพื้นที่ ไอ ไอ ที อยู่ในช่วงการทำระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะครับ ไอ ไอ ที คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในโรงเรียนนั่นเอง ส่วน อี ไอ ที นั้นเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ อ่า นี่คือเกาะตาเนาะ บ้านเกาะตา เยี่ยมมากครับ ตอนนี้มีการตอบ ไอ ไอ ที เข้ามาแล้วนะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่สามารถเข้าไปดูใน Drive นะครับ ตรงนี้ในส่วนของการก่อนที่จะส่ง อี ไอ ที วงเล็บหนึ่งไปทางเขตพื้นที่นะครับ เนี่ยเป็นหน้าที่ของเขตนะครับ ต้องแก้ชื่อของโรงเรียนให้ตรงกับโรงเรียนที่จะส่งไปให้ทำแบบสอบถามนะครับ โรงเรียนไม่ต้องทำเองตรงนี้ เป็นหน้าที่ของเขตนั่นเองนะครับ นี่แค่ให้เห็นว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะส่งไฟล์ไปให้ท่านนั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้จัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางโรงเรียนเพียงแค่ส่งไฟล์ไปแล้วก็ตอบคำถามในไฟล์แค่นั้นเองก่อนจะทำดูหน่อยนึงว่าตรงกับชื่อโรงเรียนเราหรือเปล่านะครับ อาจเกิดข้อผิดพลาดได้เพราะทางเขตพื้นที่ต้องส่งไปให้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงด้วยกันนะครับ ดังนั้นทันทีที่รับไฟล์ตรวจก่อนเลยว่าชื่อโรงเรียนตรงกับของเราหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์จดหมายผิดซองเกิดขึ้นไหมในขณะที่ณัฐกิจและน้องศักดิ์ชัยได้ช่วยกันทำอยู่ตรงนี้ อาจจะมีการส่งผิดผิดชื่อผิดโรงเรียนไปนะครับ ดูก่อนเนาะก่อนจะเริ่มทำนะครับ อ่าตรงนี้เป็นศูนย์แสดงว่ายังไม่ได้ตอบนะครับ ตรงนี้คือการมาส่องในมุมมองของเขตพื้นที่นั่นเอง ซึ่งก่อนที่จะส่งไฟล์ไปยังท่านนั้นเราได้ทำโฟลเดอร์ขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบห้า โฟลเดอร์ด้วยกันนะครับ ในส่วนของ หนึ่งร้อยสิบห้า โฟลเดอร์นี้เราก็จะสร้างไฟล์ต่างๆที่จะส่งไปให้ท่าน แล้วก็เมื่อท่านตอบกลับนะครับ ไฟล์ของท่านน่ะก็จะเด้งกลับมาที่เขตพื้นที่ให้ทางณัฐกิจและน้องศักดิ์ชัยและทีมงานที่เขตได้เห็นกันนะครับ อ่าตรงนี้ตอบแล้ว สิบเอ็ด ของใครเอ่ย บ้านบางโงนะครับ ตอบแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด ข้อในที่นี้หมายถึงตอบมาแล้ว สิบเอ็ด คนนั่นเองนะครับ ไปคลิกดูเป็น Google Sheet กันดีกว่านะครับ ตรงนี้โรงเรียนต้องทำไหมย้ำอีกทีโรงเรียนไม่ต้องทำนะครับ เป็นหน้าที่ของเขตนะครับ ที่จะตรวจสอบคำตอบจากท่าน ท่านแค่ส่งไฟล์ ต้นฉบับ ไฟล์ที่มีชื่อตรงกับโรงเรียนของท่านแล้วให้สมาชิกได้ตอบกันนะครับ ตรงนี้ณัฐกิจทำงานในแนวทำไปเล่าไปสไตล์ Y.L.G นะครับ จะได้เห็นงาน นี่ก็คือการเล่าสู่กันฟังนั่นเอง IIT ของบ้านควนหยีตอบแล้วยังเข้าไปดูกันเนี่ยเขตจะเข้าไปดูอย่างเงี้ย บ้านควนหยีดูคำตอบสิตอบแล้วยังณวันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ ศูนย์ข้อแสดงว่าบ้านควนหยียังไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ อันนี้เราแค่เอามาให้เป็นกรณีตัวอย่างกันนะครับ แต่การทำนั้นยังทันสบายๆครับทำได้ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เขตพื้นที่ของเราทำงานแบบ ยืดหยุ่นเรื่องเวลามากเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ทำกันแบบสบายๆทันแน่นอนครับ IIT เพียงแค่คณะทำงานในส่วนของ ไอ ที เอ ออนไลน์สถานศึกษาแชร์ไฟล์ไปให้เพื่อนครูและบุคลากรทุกท่านนะครับ ในโรงเรียนของเรานะครับ ได้ตอบมานะครับ กติกามีอยู่นิดเดียวคือ ต้องอยู่ในที่ทำงานนี้มาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีใช่ไหมครับ พูดกันหลายรอบแล้ว ทบทวนไปในตัวเนาะ โอ้โห ตอบมา สี่สิบเอ็ด ข้อแล้ว ของโรงเรียนไหนเอ่ย บ้านน้ำใสนะครับ ไฟล์ IIT ไปยังโรงเรียน โรงเรียนแชร์ไฟล์ให้บุคลากรได้ทำกัน ตอนนี้บุคลากรแต่ละท่านทำมาไฟล์ก็เด้งกลับมาเขตพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ แปลว่าตอบมา สี่สิบเอ็ด ข้อคำถามนะครับ สี่สิบเอ็ด ชุดแล้วนะครับ ขอบคุณไปยังคณะทำงานและผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงนะครับ ที่ได้เริ่มแล้วนะครับ ส่วนโรงที่ยังไม่ได้เริ่มเริ่มวันนี้เลยนะครับ วันนี้เลยนะครับ บ้านสะกำทำแล้วยัง โอ้โห เห็นไหมครับ เริ่มวันนี้นะครับ สะกำครับ โอเคนะครับ เริ่มวันนี้เสร็จวันนี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ยาวเลยข้อคำถามนะครับ เนาะเข้าไปดูแล้วใน Google Sheet ปรากฏว่ายังว่างเปล่า เพราะยังไม่ได้ทำแต่เริ่มวันนี้ยังทันครับ หมดเขต สิบห้า กรกฎาคมนะครับ โรงเรียนบ้านโคกเหลียงขอบคุณมากครับ คณะทำงานผู้บริหารและทุกคนในโรงเรียนนะครับ ตอบมาแล้ว สิบเอ็ด ข้อ แสดงว่าน่าจะครบแล้วบ้านโคกเหลียง บุคลากรไม่ได้มากนะครับ ที่อยู่ครบหนึ่งปีนะครับ ดูของใครต่อบ้านวังกว้าง อู้นี่คนเยอะแต่ยังไม่ได้เริ่มนะครับ เริ่มวันนี้เลยนะครับ บ้านวังกว้างครับ โอเคครับ ดูกันแบบลุ้นระทึกเหมือนเชียร์กีฬาเลยเนาะ จริงๆแล้วก็คือสอนอก็ลุ้นแหละ อยากให้เราทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เสร็จ เพราะวันที่ สิบหก อี ไอ ที วงเล็บหนึ่งจะถึงไปยังโรงเรียนของท่านนะครับ ถ่วงเวลาไว้เพื่อไม่ให้สับสนนั่นเองนะครับ ถ่วงเวลาไว้ไม่ไม่ส่งไปพร้อมกันระหว่าง IIT บุคคลภายในกับ อี ไอ ที คือบุคคลภายนอก อ่ามาดูข้อแม้อีกนิดนึงใครคนตอบ IIT อ่าดูกันชัดๆนะครับ คือใครคือบุคลากรในหน่วยงาน ตั้งแต่ระดับผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปจนถึงลูกจ้าง พนักงานจ้าง พนักงานจ้างเหมาบริการที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานของเรานะครับ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีตามที่ผู้ประเมินกำหนดนะครับ อ่าคำตอบสั้นๆง่ายๆคือทุกคนเลยนะครับ และที่สำคัญคือต้องอยู่มาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนั่นเอง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ติดตามกันไว้ทำไปเล่าไปสไตล์ Y.L.G กับณัฐกิจนะครับ สวัสดีครับ